เอา จบแล้วจบแล้วแล้วจบแล้ว ไม่ไม่นั่งเลยนั่ง
โลหนึ่งสองโลโล
ชมพูจ๋า
โลโล
ชมพูจ๋า
โลโล
ตอนนี้เรากำลังเตรียมความพร้อมสำหรับเราเสียงอยู่นะคะ ชมพูจ๋า อ่าเสียงดังฟังชัดนะคะตอนนี้ พร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
ในวันนี้ ชาติโกมุตจะมีการผสมผสานระหว่างการแสดงเชิดหุ่นโนรา เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
นี่แห่มาหมดเลยเหรอ นั่นแหละ ไปเกินไหมอ่ะโฟกัสลีดโฟกัสลีด โฟกัสลีด และโฟกัสเกียร์ ตามสบายตามสบายไม่ต้องไม่ต้องกลัว อาจารย์ผู้มิงที่ดี ผู้มิงที่ดี เราที่หนึ่งไม่ถึง นี่ยังเก็บไม่หมดเลยนะตรงนี้ เพราะตรงนี้ยังเก็บไม่หมดเลย ก็พอเล่นได้
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีชมพูนะคะ